สวนรื่นอรุณ พื้นที่สีเขียวใจกลางเมืองสุไหงโกลก ที่รวมทั้งสุขภาพ การเรียนรู้ และความบันเทิงไว้ในที่เดียว ตั้งอยู่บนถนนทรายทอง 2 ตรงข้ามสำนักงานเทศบาลเมืองสุไหงโกลก และด้านข้างติดกับสนามกีฬามหาราช ทำให้การเดินทางมาสวนแห่งนี้สะดวกสบาย ยามเช้า สวนรื่นอรุณคึกคักด้วยผู้คนที่มาออกกำลังกาย ทั้งวิ่ง เดิน และใช้เครื่องออกกำลังกายกลางแจ้ง ที่ทางเทศบาลจัดเตรียมไว้แล้ว ร่มเงาของต้นไม้นานาพันธุ์ช่วยสร้างบรรยากาศร่มรื่น ทำให้การออกกำลังกายเป็นไปอย่างสดชื่น แม้ในช่วงกลางวันที่อากาศร้อน สำหรับเด็กๆแล้ว สวนแห่งนี้มีสนามเด็กเล่นที่ปลอดภัย และออกแบบอย่างสร้างสรรค์ให้เด็กๆได้เพลิดเพลิน และพัฒนาทักษะทางกายผ่านการเล่น หลังจากออกกำลังกายหรือรวมกิจกรรม ผู้มาเยือนสามารถพักผ่อนและเติมพลังได้ที่ร้านอาหารในสวน ซึ่งมีเมนูหลากหลายให้เลือก ทั้งอาหารท้องถิ่นและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ ยามเย็น บรรยากาศในสวนเปลี่ยนไป กลายเป็นพื้นที่พบปะสังสรรค์ของครอบครัวและเพื่อนฝูง ที่มาพักผ่อนหย่อนใจหลังเลิกงานหรือเลิกเรียนค่ะ สวนรื่นอรุณจึงไม่เพียงเป็นพื้นที่สีเขียวของเมือง แต่ยังเป็นศูนย์กลางชีวิตของชาวสุไหงโกลก ที่ผสมผสานทั้งสุขภาพ การเรียนรู้ และการพักผ่อนไว้อย่างลงตัว ขอเชิญชวนทุกท่านมาสัมผัสบรรยากาศสวนรื่นอรุณ เปิดให้บริการทุกวัน